ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการประกวดแล้วนะครับที่ผ่านมาเรามักจะได้ยินถึงการประกวดร้องเพลงบ้างนะครับการประกวดทำอาหารบ้างหรือว่าการประกวดนางงามครับแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการประกวดสวดมนต์ครับคุณผู้ชมเป็นการประกวดสวดมนต์เพื่อร่วมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีนะครับซึ่งเป็นปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและเป็นการประกวดสวดมนต์ครั้งแรกของเยาวชนไทยครับเดี๋ยวขอแนะนำแขกทั้งสองท่านนะครับที่จะมาแนะนำการประกวดสวดมนต์ในครั้งนี้นะครับท่านแรกคุณโคสิทธิ์สุวนิชจิตนะครับประธานกรรมการบริษัทสปริงคอร์ปอเรชั่นและเป็นรองประธานอำนวยการโครงการประกวดสวดมนต์ยกชั้นได้บุญยกทีมสวัสดีครับคุณโคสิทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับดร.อำนาจบัวสิรินะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ประกวดสวดมนต์เป็นการประกวดสวดมนต์ยกชั้นด้วยได้บุญยกทีมคือไม่ได้เป็นการประกวดเดี่ยวๆแต่ว่าถ้ามานี้ต้องมาเป็นทีมด้วย
ครับ ครับ ไม่ใช่ฮะ มาเป็นทีมฮะครับ
อืม
ครับผมทำไมถึงริเริ่มโครงการนี้นะครับตอนแรกสุดนะครับ
ก็คงเรียนว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างHealth Plus Channel นะครับซึ่งมีเกี่ยวกับเรื่องรณรงค์เรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจนะฮะใจก็เรื่องจิตใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ได้ร่วมกับสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติแล้วก็มหาวิทยาลัย มหาจุฬาราชวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลอดจนมูลนิธิ5ธันวามหาราชนะครับและภาครัฐประชาชนเราได้คุยกันว่าอย่างที่คุณเอ็มได้พูดตอนนี้เรามีการประกวดนักร้องเต้นอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเราคิดว่าประกวดทางด้านของวัฒนธรรมด้านศาสนาเนี่ยยังไม่มี
อืม
ครับ
แล้วก็คิดว่าเนื่องในโอกาสพุทธยันตี 2,600 ปีเนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลให้กับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่งใน
ค่ะ
โอกาสเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีสำคัญที่สมเด็จพระนางเจ้า 80 พรรษา
ค่ะ
นะครับแล้วก็สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช 60 พรรษา
ค่ะ
นะครับก็เลยรวมกันว่าถวายเป็นพระราชกุศลให้สามพระองค์นะครับแล้วฉลองพุทธยันตีแล้วนอกนั้นเราก็คิดว่าน่าจะเป็นการที่ทำให้เด็กไทยเนี่ยและเยาวชนเนี่ยกลับมาสนใจ
อืม ครับ
อืม
ตระหนักและอนุรักษ์วัฒนธรรมด้านวิถีไทยวิถีพุทธนะครับ
ค่ะ
อืม
ตลอดจนเรามองถึงเรื่องว่าทำไงให้เด็กได้มีการเรียนรู้เรื่องของภาษาบาลีภาษาไทยอย่างถูกต้องการอ่านออกเสียงเขาก็คงเป็นที่ทราบว่าภาษาบาลีก็เป็นรากฐานของภาษาไทย
ค่ะ อืม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการให้เกิดความรักสามัคคีกันในห้องเรียน
ค่ะ
นะครับได้ทำเป็นทีมแล้วก็ได้ฝึกการสามัคคีกันระหว่างสถาบันด้วย
อืม
ก็ได้เกิดการรู้จักกันในการมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันครับ
อืม
ค่ะนอกจากเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องของความสามัคคีวัฒนธรรมแล้วนะคะการสวดมนต์เนี่ยดีต่อเด็กๆแต่ละคนที่จะมาร่วมโครงการนี้อย่างไรคะ
อืม
การสวดมนต์เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาพระพุทธเจ้านะครับ
ครับ
สวดมนต์เหมือนอย่าง ทำให้สมาธิดี ฝึกและทำให้ความจำดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้จิตใจมีเมตตามีความกรุณามีความสงบ
ค่ะ
นะครับเพราะการสวดมนต์เนี่ยต้องมีสมาธินะครับเพราะบทสวดมนต์ภาษาบาลีเนี่ยจะยาวหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการรักสันติภาพนะครับและทำให้เกิดความ
อืม ค่ะ
รู้สึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
อืม ค่ะ
ก็ได้เป็นคนดีและอยากเป็นคนดีทั้งห้องเลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็นำหลักคำสอนเนี่ยมาใช้มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ง่ายแล้วก็ปลูกฝังให้เราเป็นเมืองพุทธประเทศเราเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกนะครับเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
น้อยเด็กไทยเด็กพุทธเนี่ยควรจะสวดมนต์เป็นนะครับ
อ๋อคืองานนี้ได้ทั้ง
อืม
IQ EQ IQ พัฒนาแน่นอนเพราะต้องจำภาษาบาลีนี่จำยากนะคะ
ได้ทั้ง IQ ครับ ครับ
ครับ
EQ ก็เรื่องของอารมณ์จิตใจด้วย
ใช่ครับ
อืมครับผมเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียนด้วยเ
ค่ะ
ครับ
ห็นว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสวดมนต์ด้วยภาษาบาลีอย่างเดียวด้วย
ครับ
ครับผมทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับแล้วก็มันจะยากกว่าปกติยังไงอะครับ
คือบทสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาของพระพุทธเจ้านะครับคำบาลีเนี่ยมีความหมายและทำนองและคำบาลีเนี่ยนอกจากทำให้มีจิตมีสมาธิแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากการที่เราถือว่าภาษาบาลีนี่เป็นรากฐานภาษาไทยอยู่แล้วภาษาไทยเรามาจากบาลีสันสกฤต
ค่ะ
นะครับก็ทำให้คนได้มีความรู้เพราะว่าถ้ารู้เรื่องภาษาบาลีเนี่ยก็จะรู้บทสวดมนต์อีกเยอะแยะเลย
อืม
นะฮะแต่หมายความว่าเด็กก่อนที่เยาวชนเนี่ยก่อนที่จะสวดมนต์เนี่ยเราก็จะมีการสอนให้ความรู้อธิบายความหมาย
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าบทสวดมนต์เนี่ยมีความหมายอย่างไรและ
อืม
อืม
ครับ
ภาษาบาลีแต่ละคำมีความหมายอย่างไร
ค่ะ
นะท่านหลังจากเขาประกวดการแข่งขันคราวนี้ก็ทำให้เขาได้ความรู้เนี่ยไปต่อเนื่องได้อีกเยอะเลยครับ
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียวต้อง
อืม
ใช่ใช่เพราะบทสวดมนต์นี่มีมากมายเหลือเกินถูกไหมครับ
รู้ความหมายด้วย ค่ะ ค่ะ
นะ
ทีนี้หลายคนชักอยากรู้แล้วค่ะว่าจะจัดการประกวดกันที่ไหนคะดรคะ
ตอนนี้เราเตรียมจัดที่พุทธมณฑลครับ
ค่ะ
ในฐานะที่พุทธมณฑลเนี่ยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับยกย่องให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกด้วยก็เลยคิดว่าที่นี่มีสถานที่ร่มรื่นนะมีอาคารมีห้องที่เราจะใช้สวดแยกระดับกันได้อย่างครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ที่ไปดูแลเด็กไปให้กำลังใจก็จะมีที่เที่ยวต่างๆในภายในพุทธมณฑลด้วยครับ
ค่ะ ค่ะพักผ่อนหย่อนใจก็ได้เป็นสถานที่ที่เหมาะที่สุดแล้วณตอนนี้
ได้ครับ ครับร่มรื่นมากครับ
นะคะและการจะฝึกเด็กนะคะเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยต้องฝึกเป็นทีมแน่นอนว่าน่าจะยากกว่าฝึก
อืม
อ๋อแน่นอนครับยากกว่าเดี่ยวแต่ว่าถ้าทำได้แล้วจะได้ผลดีมากเพราะว่าอย่างที่คุณโคสิทธิ์พูดนะฮะว่า
เดี่ยว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องการฝึกความเป็นวินัยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยทำงานเป็นทีม
ค่ะ
นะเป็นฝึกเป็นกลุ่มได้แล้วเด็กก็จะมีความสามัคคีกันนะครับระหว่างที่ฝึกอยู่ด้วยกันนะแล้วก็เราทำแบบยกชั้นคือต้องการให้ทุกคนได้ดี
ค่ะ
เป็นเด็กดีได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเลือกคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ใช่
อืม
ต้องการให้ยกทั้งหมดนะ
อืม ครับผมในการประกวดนี่ทีมละกี่คนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ใครที่สมัครได้บ้างต้องเป็นเด็กชั้นไหนยังไงบ้างครับ
ก็โรงเรียนทั่วไปครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยเรา
ครับ
ทำในกรุงเทพมหานครนะเนื่องจากหาทุนได้น้อยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าต่อไปคงจะมีเยอะขึ้นก็เลยใช้เป็นเหมือนโครงการนำร่องนะครับในกรุงเทพก่อนและปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานี
อืม ครับ
<coughs> นะครับแล้วก็สมุทรปราการ
เด็กถึงชั้นไหน
นครปฐม
นครปฐม
ครับ
เด็กตั้งแต่อนุบาลเลย
ประถมมัธยมฮะอืม
อนุบาล ประถมต้นประถมปลายมต้นมปลาย
ค่ะ
อาชีวะแล้วก็อุดมศึกษา
อ๋อแทบทุกระดับชั้น
นะครับ
อืม
เลย
ครับ
นะคะ
มีบางคนถามว่าทำไมไปเอาเด็กอนุบาลจะรู้เรื่องบอกสุดยอดให้ตามไปดูครับเพราะว่า
อืม
อืม
ตัวจำเก่งเลยนะคะเด็กอนุบาลเนี่ยนะคะ
พ่อแม่จะไปเชียร์กันเยอะ <laughs> นะครับ เด็กอนุบาล
แข่ง
แล้วก็ค่ะ
นะ
แข่งเป็นทีมนี่
ผมไปดูการซ้อมแล้วเพราะมากฮะ
อืม
ครับ
เวลา
ค่ะ
อืมอืม
สวดมนต์พร้อมกันเนี่ยโอ้โหมีพลังมาก
เพราะมากเห็นคุณโคสิตพูดถึงเรื่องของการซ้อมพอดีช่วงการซ้อมเนี่ยคนที่เข้าไปฝึกสอนคืออาจารย์ของแต่ละโรงเรียนหรือว่ามีทางของเราเข้าไปช่วยด้วยคะ
พระครับพระฮะ
ค่ะอ๋อ
อืม
เรามี
เป็นพระเลยนะคะ
ซีดีแจกเป็นต้นฉบับนะครับว่าเป็นวิธีการสวดแบบไหนเสียงทำนองอย่างไรแล้วก็มีเป็นเอกสารให้ด้วยแล้วทั้งครูเนี่ยก็จะฝึกสวดไปด้วยอันนี้ได้ผลดีเป็นการสนับสนุนต่อเนื่องแล้วก็พระเป็นหลักนะครับพระก็จะเป็นต้นเสียงนำฝึกการสวดให้ถูก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืมเอ๊ะดรอำนาจได้คุย
ต้องครับ
อืม
กับพระแล้วเนี่ยพระท่านว่าอย่างไรบ้างครับเนี่ยที่มีโครงการแบบนี้ครับ
ครับ ที่อันไหนนะที่
พระเนี่ยได้คุยแล้วท่านว่าอย่างไรบ้างครับที่มีการประกวดแบบนี้ครับ
ท่านโอเคฮะท่านเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เท่าที่สำรวจดูเนี่ยคนสนใจสวดมนต์เนี่ยน้อยนะครับแต่ว่าไม่เข้าใจว่าสวดมนต์แล้วได้อานิสงส์ยังไงได้ประโยชน์ยังไงแต่คุณโคสิตได้อธิบายแล้วว่าโอ้โหได้เยอะแยะเลยความจำแม่นสมาธิดีอะไรเงี้ยพระท่านก็เลยชอบเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็หนุนอยากให้คนนั้นสวดได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ท่านก็เลยเป็นติวเตอร์ให้เลยในงานนี้นะคะพูดถึงการประกวดทุกการประกวดย่อมต้องมีรางวัลในส่วนของโครงการนี้มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ครับเป็นเตอร์ โอ้ได้ <coughs> รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับได้ถ้วยพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระนาง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นถ้วยพระราชทานนะครับ
อืมค่ะ
อืมอ่า
แล้วก็ของทุกทีมเนี่ยที่ชนะเลิศเนี่ย จะมีเงินรางวัลให้นะครับทางเอสพลัสทางคุณโคสิกก็ได้พยายามหาทุนกันมานะฮะเราก็ให้ทุนเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชนะเลิศรางวัลที่1ได้100,000 บาท
100,000 บาท
อืมค่ะ
อย่างที่ผมเรียนว่าโอ้โหไปให้เด็กอนุบาลในตั้ง100,000
อืม
ค่ะ
บอกไม่ใช่ได้ใจพ่อแม่นะ
เออความสำคัญอยู่ตรงนี้
<laughs> พ่อแม่จะเข้ามาช่วยเชียร์ช่วยฝึกกลับไปบ้านเนี่ยพ่อแม่ช่วยนะฮะช่วยดี
ค่ะ
อืม
ลูกสวดนะอย่างนี้แล้วก็พ่อแม่ก็สวดตาม
ค่ะ
เด็กก็มีกำลังใจอบอุ่นด้วย
100,000 นี่คือระดับละเลยใช่
อืม
ครับ
ไหมครับเนี่ย
ครับ
ทุกระดับเลยได้
โอ้โห
ทุก
ค่ะ
100,000
ระดับได้100,000
ผมทวน
สำหรับรางวัลที่หนึ่ง
อีกหนึ่งรอบมีทั้งหมด7ระดับใช่ไหมครับ
นะคะ
ครับ
ตามนี้
ครับ7ระดับ
อนุบาล1ถึง3มต้นมปลายประถมต้นประถมปลายนะครับอาชีวะและอุดมศึกษาทั้งหมด
ถูกต้อง
ใช่ครับ
7 ระดับ
อืม
7ระดับ
ทีมละกี่คนนะครับ
ทุกระดับเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดครั้งนี้เนี่ยนะครับทุกระดับเนี่ยได้100,000หมดเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ชนะเลิศแล้วก็ถ้าเป็นที่2เนี่ยก็ได้70,000
ค่ะ
อืม
แล้วรองมาก็50,000ก็
อืม
ครับ
มีรางวัลชมเชย 20,000 10,000 นะครับมีให้
ค่ะ
อืม
หมดเลย
ค่ะ
นะครับมีใบประกาศนียบัตรรับรองจากสำนักงานผู้แห่งชาตินะครับว่าได้มาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการให้กำลังใจกัน
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็คาดว่าในปีหน้าตอนนี้เนี่ยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยรับโครงการไปว่าจะ จัดประกวดทั้งประเทศ
ค่ะ
ครับ
ทุกจังหวัด
อืมค่ะคือฟังดูอย่างที่ดรบอกเนี่ยเหมือนกับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นมากที่สุดสำหรับโครงการนี้นะคะที่เด็กๆจะได้เข้าร่วมคิดว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในสังคมอย่างไรบ้างคะ
นะครับอันนี้ก็เป็น ใช่ครับ ครับ คิดว่านะฮะถ้าคนทั่วประเทศรักการสวดมนต์เริ่มจากเด็กก่อนเนี่ยนะครับความสามัคคีที่รัฐบาลต้องการเนี่ยเกิดแน่นอน
ค่ะ
เพราะคนสวดมนต์เนี่ยจะมีความเมตตา
ค่ะ
ไม่อยากแบ่งกลุ่มแบ่งเราไม่อยากทะเลาะกัน
อืม
นะครับ อันนี้หวังว่าถ้าเราทำต่อเนื่องไปทุกปีทุกปี4ปี5ปีเนี่ยคนทั่วประเทศสวดมนต์ได้รักการสวดมนต์จะได้ประโยชน์ต่อตัวเอง
ค่ะ
และเกิดความสามัคคีทั้งหมู่เราเลย ประเทศเราก็จะสงบครับ
อืม
อันนี้เราหวังคาดหวังจุดมุ่งหมายใหญ่อย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ เรารอเด็กรุ่นใหม่ของเรานะคะ
ครับ
ครับผมฮะคุณโคสิตครับเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะสมัครแล้ว
ครับ
สมัครได้อย่างไรที่ไหนครับ
ก็สมัครได้ที่ติดต่อที่สำนักพระพุทธศาสนาก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อโดยตรงที่สถานี
ครับ
Health Plus Channel นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 02 554 1795 นะครับ
อืม
02 554 1795 หรือที่มือถือนะครับ
ค่ะ
081 172 6953 081 172 6953 นะครับครับ
ค่ะ ย้ำไว้อีกครั้งนะคะ
อืมครับผม
ครับ
เชื่อว่าน่าจะจำกันได้นะครับเมื่อสักครู่นี้น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมผมลองดูโบรชัวร์แล้วคือแต่ละระดับเนี่ยก็จะสวดมนต์ต่างกันไปยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันอนุบาล 1-3 จะเป็นนะโม3จบนมัสการพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็แผ่เมตตา2นาทีอันนี้เกริ่นเท่านั้นเฉพาะอนุบาลเท่านั้นนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมรายการครับ
ครับก็ อยากเรียนเสริมนิดว่าถ้าสวดมนต์กันอันนี้เราเป็นการนำร่องให้กับเยาวชนแต่อยากเชิญชวนให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยร่วมกันสวดมนต์ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะท่านจะได้อานิสงส์ของการสวดมนต์มากมายแล้ววันนี้บ้านเมืองเราวุ่นวายเนี่ยครับ
อืม
อืม
ผมว่าใช้สวดมนต์เนี่ยทำให้บ้านเมืองเกิดความ
<laughs>
สงบครับ
ร่มเย็นเกิดความสงบแล้วก็ร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ
ค่ะ อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าและพระบรมโอรสาธิราชของเรานะครับ
ค่ะไปที่พุทธมณฑลกันได้ร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมสวดมนต์ไปด้วยเลยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ครับครับยินดี
ขอบคุณครับ
คุณโคสิทธิ์และดร.
ครับขอบคุณครับ
อำนาจนะคะ
ขอบคุณครับ